ลงไปเอา อยู่นี่ก็ฟ้าอยู่นี่ฟ้านี่เป็น มันอ่ะซึ่งได้มันอ่ะตาพักอย่างนั้นแข็งแค่แข็งแค่
สวัสดีตอนเช้าเจ้าพี่น้องสุผู้สุคนเจ้า คลิปนี้ตอนนี้อยู่กับแพงฮักบรรณาเจ้า วันนี้แพงพาพี่น้องเข้าครัวเนอะนี่ มาทำแกงหอยเจ้าเนาะหอยขมเจ้านี่แพงแต่ว่าแพงไปงมในนาแพงนี่แหละเนาะใน หนองนาแพงเนี่ยเราก็เอามาแช่เนาะมาขังไว้คืนหนึ่งเนาะ กกตูดอย่างเรียบร้อยละเจ้า วันนี้จะเป็นแกงแคหอยเจ้า ใส่ผักในสวนของเฮาเนาะจะมีผักคันจงมีถั่วมีมะเขือมี อันนี้เป็นดอกสโหนมีเป็นใบจะข้ามเจ้า ผักหวานป่าชะอมชะพูชีฝรั่งใบมะเดื่อ อันนี้เป็นดอกผักเพชรเจ้า ดอกแคจีลาวเจ้า แล้วก็อันนี้เป็นข้าวคั่วนะเนาะมันทำให้หอมเจ้า สำหรับเครื่องแกงนะเจ้าในนี่เครื่องแกงนี้แพงก็เตรียมมาเนาะก็จะมีตะไคร้มีพริกมีข่ากระเทียมหอมแดงนะเจ้าแล้วก็ตำคู่กันกับเกลือ กะปิ ชูรส แล้วก็รสดีเจ้าป่ะเดี๋ยวเรามาตำเครื่องแกงกันก่อนนะเจ้า สำหรับเครื่องแกงเราเอาทั้งหมดเนี่ยใส่ ใส่รวมไว้ในครกนะเจ้าเนาะ นี่แพงเตรียมให้หมดละยกเว้นหอมแดงแพงจะใส่ที่หลังซุปเพราะหอมแดงมันทำให้เราแสบตาได้ นะเจ้า ใส่ทั้งหมดเข้าไปเลย แล้วก็ใส่อันนี้ไปเลยเจ้าใส่ชูรส รสดี แล้วก็เกลือ ใส่รวมทุกอย่างแล้วก็ตำเจ้า เลยเจ้า ตำให้พอพอละเอียดสักหน่อยนะเจ้าเนาะไม่ต้องละเอียดมันพอหยาบ พอให้พริกมันแตกอ่ะเดี๋ยว พอหยาบเจ้า แล้วก็ใส่หอมแดง เข้าไปเลย เอาแค่พอหยาบเจ้าเนาะไม่ต้องให้ละเอียดอ่ะ น้ำไปใส่น้ำเปล่าใส่พอประมาณนะเจ้าเนาะ แล้วแล้วก็หอยเจ้าเขาจะใส่ตอนน้ำเย็นนะเจ้าเนาะ ค่อยใส่ลงไป ถ้าใส่ตอนน้ำร้อนมันจะทำให้หอยสะดุ้ง และเนื้อมันจะเหนียวเป็นว่า จะตามด้วยเครื่องแกงใส่ลงไปเลยเจ้า น้ำเริ่มเดือดแล้วเจ้าตอนนี้เพนจะใส่ เป็นอันที่มันสุกยากก่อนนะเจ้าเนาะมีถั่วมะเขือนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นก้านจะข้ามนะเจ้า ปนๆกันแล้วก็พริกลูกโดด ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวแล้วเจ้าเครื่องปรุงตะกี้เขาใส่เข้าไปตอนเขาตำพริกแกงเนาะ แพงก็จะใส่แค่น้ำปลาร้าลงไปเจ้า ว้าวว้าวว้าว ไปแล้วเจ้าใส่ผักเลยค่ะ ผักไปทีละสเต็ปนะเจ้าเพราะว่ามันระดับความสุกบ่เหมือนกัน ใส่ผักทั้งหมดเลยเจ้าใส่รวมเลยเด้อ ตัวท้ายเลย ผักมันนี่มันสุกเร็ว อืมหอม ชิมกันนะเจ้า ขอชิมน้ำก่อน อืม อร่อยแล้วเจ้า เครื่องมันจับละพี่น้อง
มาตังนะกาไทยแท้
เสร็จแล้วเจ้าตามข้าวคั่วเจ้าเนาะท่าเลยหอมหอม
เอ้ย
อืม เรียบร้อยแล้วเจ้ากับข้าวแพง แกงแคหอยเจ้ามากินข้าวง่ายเจ้า นี่ อืมเรียบร้อย ใส่ข้าวคั่วหอม เอามาเจ้านี่เดี๋ยวแพงจะจิ้มก็พอนะเจ้าเนอะแกงหอยสูตรแพงเองแหละ <laughs> กินมาง่าย กินกับผักในสวนเขาเนาะผักสมุนไพรทั้งนั้นเลย หืม ไว้ หอยบะตายกันฮะ อืม เดี๋ยวกินก็เข้า เจ้าก้วนกินก็ครับ แกงหอย
กินนี่กินอะไรนะ เออ
อืม เอาละเจ้าเนาะเดี๋ยวสำหรับนี่เดี๋ยวแพงก็ขอรอพ่อโชกุนก่อนนะเจ้าเนาะรอกินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาเจ้าสำหรับวันนี้นะเจ้าเนาะแพงก็คงต้องขอฝากคลิปพี่น้องไว้แต่อีเจ้าหากชอบคลิปนี้นะเจ้าเนาะก็ฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดแชร์เจ้ากดติดตามเป็นกำลังใจให้แพงแต่นะเจ้าเนาะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีเจ้า